เฮ้ยอันนี้ผมอยากให้ดูนิดนึง เห็นเก้าอี้ไหม
มันคืออะไรโว้ถ้าประมาณนี้
คืออันนี้ผมตอบไปเลยผมไม่รู้แต่ผมจะบอกให้ว่า
เออ
มิเกลเนี่ย เป็นโค้ชที่จำลองสถานการณ์ในการฝึกซ้อมได้เก่งมากๆนะครับเนี่ย
อืมอืม
ถ้าเราดูกันผิวเผินก็ลองวิเคราะห์กันดูแล้วกันนะครับมันก็คือการเอาโต๊ะมาวางเพื่อเล่นลิงก็ยากอยู่แล้วใช่ไหม
เออ
แต่เอาโต๊ะมาคุณก็ต้องจ่ายให้มันหนีโต๊ะมาอีกในการเคลื่อนที่หนีไม่ให้
เออ
ไม่ตายตัว
เออ
ถูกไหมเนี่ยดูสิ แล้วโค้ชสเปนต้องใช้ว่าไม่เป็นอย่างนี้จริงๆนะ
เก่งมากนะ
ในการจำลองสถานการณ์เขาจำลองทุกๆอย่างนะไม่ใช่แค่ฟุตซอลนะฟุตบอลเนี่ย ถ้าเป็นทีมระดับโลกหรือว่าโค้ชทุกที่แหละผมว่าเขาทำแต่
อืม
ที่ผมเคยอ่านเจอเขาบอกว่าสเปนเนี่ยเป็นชาติที่จำลองสถานการณ์แบบนี้เก่ง แล้วมันทำให้การฝึกซ้อมอ่ะไม่น่าเบื่อเว้ย
อืมอืม
ไอ้แบบเนี้ย เราไม่รู้แต่ผมจำได้อยู่ครั้งหนึ่งที่ผมเคยไปดูตอนที่ไปแข่งนะครับเราก็ไปเกาะทีมติดตามไปทำข่าวอย่างเงี้ยมิเกลเองก็แบ่งทีมในการฝึกซ้อมเนาะนะครับอีกฝั่งหนึ่งสมมติ7คนอีกฝั่งหนึ่ง7คนมัน14คนนะเขาก็จะมีลูกบอลน่ะผูกกับผ้าสักประมาณสัก10กว่าลูกเขาผูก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 แล้ววางตรงกลาง
อืม
แล้วก็ให้ นักฟุตซอลสองฝั่งอ่ะ ถ้าคุณในการวอร์มถ้าคุณปกติถ้าคุณเริ่มเฮ้ยวอร์ม พี่กับเองก็แปลกันไปมึงก็แปลกันไปให้ตรง
อ่า อืม
ใช่ไหมแบบนี้มันเบื่อเว้ย
อ่า
เขาจำลองสถานการณ์คือเอาลูกบอลผูกผ้าแล้วก็วางตรงกลางแล้วก็ให้แปลแข่งกันว่าไอ้ลูกบอลตรงกลางเนี่ยถ้าไอ้ลูกบอลเนี่ยไปอยู่แดนมึงเมื่อไหร่หรือว่าไปโดนหรือว่าหลุดจากแดนมึงเมื่อไหร่
อ๋อ เออ
มึงแพ้แน่
เออ
โอ้โหเขานั่นแหละทุกคนมันรีบแปล
เออ
ถูกไหมมันต้องรีบแปลรีบแปลแล้วต้องแปลให้ตรง
เออ เออ
นั่นคือมันเป็นการจำลองสถานการณ์
เออ
ของมิเกลที่เขาเคยใช้แบบนี้
โอ้
เอ้ยไอ้แบบนี้มันเยอะนะพี่จะบอกให้
ดีนะ
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ พี่หมีอ่ะโค้ชหมีอ่ะ
รักพลสายเนตรงาม
เคยเล่าให้ฟังนะว่าในยุคหนึ่งของโค้ชซิโก้อ่ะ เคยขอ วิธีการซ้อมโมเดลซ้อมอะไรแบบเนี้ยหรือว่าวิธีการเมื่อก่อนติกกี้ตาก้าฮะของ
อ่า อ่าติกิตาก้า
เหมือนว่า มาขอข้อมูลจากปูปิดอะไรนี่แหละ
อ๋อ
เพื่อที่จะเอาไปซ้อมกับทีมชาติไทยในการเคาะบอลตาม
อ่า
สไตล์ของสเปนนะ
ครับ เฮ้ยก็ดีนะ
นะครับ คือฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอ้ยซ้อมแบ่งข้างเตะกัน อย่างเดียวนะเว้ย
จำเจอ่ะ
อันนั้น บางคนอาจจะคิดอย่างนั้น
ครับ
นะครับแต่ถ้ามันลึกไปกว่านั้นเนี่ย นะครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะมันจะมีรูปแบบวิธีการฝึกซ้อมที่ แต่ละคนเขาก็จะมีสไตล์การฝึกซ้อมเพื่อที่เวลาลงไปเจอในสถานการณ์จริงๆอ่ะในสนามมันก็จะสามารถที่จะดูไม่ตื่นเต้นอ่ะ
อืม อืม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ